สำหรับปีการศึกษา 2566 นี้นะครับ ทางมหาลัยนี่ได้เตรียมความพร้อมทางด้านเทคโนโลยี ส่งเสริมให้นักศึกษาเนี่ยได้มีส่วนในการที่จะศึกษาค้นคว้าเกี่ยวทางด้านเทคโนโลยี การสร้างนวัตกรรมต่างๆ หรือที่ทั่วๆไปเขาเรียกว่า Metaverse นักศึกษาที่จะเข้ามาเรียนตรงนี้จะได้พบกับสิ่งที่กล่าวมานี้ทุกคน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ PSRU NEWS เรื่องราวข่าวสารต่างๆ ภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม เรามาอัปเดตกันนะครับ ซึ่งวันนี้นับว่าเป็นอีกหนึ่งการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดเทอมในปีการศึกษา 2566 นะครับ นโยบายการพัฒนามหาวิทยาลัยในปีการศึกษา 2566 เป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับ สำหรับปีการศึกษา 2566 นี้นะครับทางมหาลัยนี่ได้เตรียมความพร้อมทางด้านเทคโนโลยี เนื่องจากว่าตอนนี้เราตั้งสถาบันเทคโนโลยีดิจิทัลขึ้นมา เพื่อที่จะรองรับการเปลี่ยนแปลงในสังคม แล้วก็ในอนาคตด้วย ส่งเสริมให้นักศึกษาเนี่ยได้มีส่วนในการที่จะศึกษาค้นคว้าเกี่ยวทางด้านเทคโนโลยี เกี่ยวกับการสร้างนวัตกรรมต่างๆ หรือเป็นที่รู้จักกันของนักเรียนระดับมัธยมทั่วๆไปเขาเรียกว่า Metaverse
ครับ
ตรงนี้นักศึกษาที่จะเข้ามาเรียนตรงนี้จะได้พบกับสิ่งที่กล่าวมานี้ทุกคนที่สถาบันเทคโนโลยีดิจิทัลครับ
ครับผม ท่านอธิการบดีครับ รูปโฉมใหม่ของการเปิดเทอมปีการศึกษา 2566 ตรงนี้เราจะเจอกับความสนุกยังไงบ้าง
เนื่องจากว่า สมัยก่อนโน้นนะฮะ
ครับ
ใครก็ตามเนี่ยเข้าไปในห้องสมุดเนี่ย ต้องไปอ่านอย่างเดียว แค่ก้มหน้างีบหลับนิดนึงก็ต้องโดนไล่ละ นั่นคือสมัยก่อนยุคพวกผมเนี่ยจะเป็นอย่างนั้น
ครับ
แต่ e-library ของเรานะครับ ห้องสมุดของเรานะครับ ไม่ใช่อย่างนั้นแล้วครับ ห้องสมุดของเราใช้เป็นทั้งที่อ่านหนังสือ เป็นสถานที่บันเทิง มีคาราโอเกะ มีดูหนังชมภาพยนตร์ จะดูทั้งโรงหนังรวมกัน หรือจะดูเฉพาะแยกส่วนเฉพาะคนก็ได้หมดเลย นะครับ ห้องสมุดนี้แม้แต่นะครับ บางครั้งเนี่ยการสอบเนี่ยเมื่อคืนนี้เราดูหนังสือดึกแล้วอย่างเงี้ยการมาดูหนังสือที่ห้องสมุดต่อ อาจจะมีง่วงบ้างอะไรบ้าง เราก็มีสถานที่ที่จะให้นักศึกษาสามารถงีบหลับได้
ครับ
เพราะว่าการหลับในกลางวันสัก 5 นาที 10 นาทีเนี่ยจะทำให้สมองมันสดชื่น เพราะฉะนั้นการรับรู้การเรียนรู้ต่างๆเนี่ยก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ครับผม
เพราะฉะนั้นห้องสมุดของเราจึงเป็นห้องสมุดยุคใหม่ที่ ไม่เหมือนเดิม
ครับ
และอาจจะเรียกว่าไม่เหมือนใครก็ได้นะครับ ใช้ได้ทั้งบันเทิงทั้งเชิงวิชาการแล้วก็พักผ่อนได้ด้วย ในที่เดียวกัน
ครับผมนอกเหนือจากห้องสมุดแล้วเรื่องของความทันสมัยภายในห้องเรียนภายในกระบวนการเรียนการสอนล่ะครับ
ครับ เรื่องในห้องเรียนตอนนี้ทุกห้องได้รับการปรับปรุงนะฮะทุกห้องนี้ใช้เทคโนโลยีหมดจะมีชุดการเรียนรู้ต่างๆเพราะว่าเราได้พัฒนาไว้ค่อนข้างเยอะตอนที่ โควิดเข้ามานั้นการเรียนเนี่ยสามารถเรียนทางออนไลน์ก็ได้คือเราเรียนอยู่ที่บ้านเราก็สามารถมองได้ว่าในห้องเรียนมีใครบ้างอะไรยังไงแต่ละคนทำอะไรตอนนี้เรามีห้องแบบนี้ค่อนข้างเยอะมาก
ครับ
มีทุกอาคารให้เรียนนะตอนนั้นเราพัฒนาตอนที่มันเกิดโควิดรายวิชาไหนเหมาะกับการ onsite
ครับ
เนื้อหาไหนเหมาะกับออนไลน์เพราะว่าทางอาจารย์ผู้รับผิดชอบรายวิชาต่างๆเขาจะวางแผนเองว่าส่วนไหนออนไลน์ส่วนไหน onsite
โอ้
ทุกอย่างจะต้องสอดคล้องกับเนื้อหา
ครับ
เป้าหมายของเราเลยก็คือนักศึกษาเนี่ยที่เข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามแล้วเนี่ย นักศึกษาเมื่อเข้ามาเรียนกับเราแล้วจะออกกลางคันเนี่ยไม่เกิน 5% นี่เราก็มอบหมายให้ทางครูบาอาจารย์ทางคณะบดีต่างๆเนี่ยช่วยดูแลช่วยเอาใจใส่ดูว่านักศึกษามีปัญหามีอะไรบ้างไหมต้องเข้าไปช่วยดูแลเข้าไปช่วยแก้ไข
อืม ครับ
นักศึกษาที่มีความเดือดร้อน เกี่ยวกับด้านการเงินอะไรต่างๆเราก็จะพยายามหางานในมหาวิทยาลัยนะเรามีงบประมาณอยู่ประมาณสักเกือบ2 ล้านบาท
ครับ
เอาไว้สำหรับจ้างนักศึกษาที่ อยากจะมีรายได้ระหว่างเรียน
อืม
นะแล้วงานเราก็ไม่ให้ทำที่อันตรายนะงานของเราก็จะทำง่ายๆนะอย่างเช่นซ่อมโต๊ะเก้าอี้ทาสีแลกเกอร์หรือในห้องเรียนเนี่ยทุกๆปิดเทอมเนี่ยเราก็จะมีการทาสีผนังห้องวันนั้นถึงสิ้นปีเราก็จะจ้างงานแบบนี้ใครสนใจทำงานแบบนี้หารายได้แบบนี้ได้ช่วยมหาลัยด้วยแล้วก็ยังได้เงินด้วยมอบหมายให้ทางครูบาอาจารย์ไปช่วยสอดส่องดูแลว่ามีนักศึกษาคนไหนที่มีความเดือดร้อนมีความจำเป็นอะไรอย่างไรมหาวิทยาลัยต้องเข้าไปช่วยเหลือเยียวยาอย่างไรอันนี้ก็ฝากฝังทางครูบาอาจารย์ไปค่อนข้างที่จะกำชับนิดนึง
ครับผม
นะครับเป้าหมายคือ นักศึกษาที่เข้ามาแล้วจะต้องออกจากมหาลัยไปให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้
อืม
ครับ
นะครับก่อนเปิดเทอมก็จะมีหลายคนหลายท่านทีเดียวนะครับวนรถเข้ามาภายในมหาวิทยาลัยมาดูหอพักแต่นี่ทราบมาว่าหอพักเนี่ยมีการปรับโฉมใหม่สีสันสดใสกว่าเดิม
ครับหอพักนะถ้าหากว่าผู้ปกครองมาเห็นภายนอกก็โอเคแล้วนะทุกคนก็เห็นว่าสวยละนะสีสันสดใสสวยงามก็เหมาะสำหรับเด็กๆอยู่กันด้านในเรื่องความปลอดภัยนะเรากังวลมากเราต้องพิถีพิถันมาก เรื่องความปลอดภัยนะไม่ว่าระบบระบายน้ำทิ้งห้องน้ำห้องอะไรต่างๆนี้เราปรับปรุงใหม่หมดเลยใช้งบไปค่อนข้างเยอะ
แต่นอกเหนือจากนั้นเรื่องของตอนนี้มีหลายคนอยากจะเป็นสตาร์ทอัพ
เรื่องการที่เราจะส่งเสริมการเป็นสตาร์ทอัพเนี้ยนะ
ครับ
หรือส่งเสริมการเป็นผู้ประกอบการ
ครับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามเมื่อได้รับการยกระดับให้เป็นมหาวิทยาลัยกลุ่ม 2 กลุ่มพัฒนาเทคโนโลยีและส่งเสริมการสร้างนวัตกรรมแล้วเนี่ยนักศึกษาจะต้องเอาไปขยายผลต่อชุมชนปี 66 ที่จะขึ้นมาเนี่ยนะเราตั้งเป้าเป็นพิเศษว่าเราจะมีนวัตกรรมแล้วก็ เทคโนโลยีที่ได้รับการพัฒนามากยิ่งขึ้นเรากำลังจะวางว่านักศึกษาที่มีความสนใจเรื่องการประกอบธุรกิจเมื่อเรียนจบไปแล้วเนี่ยสามารถเอาความรู้ที่ได้รับถ่ายทอดจากอาจารย์เนี่ยเอาไปใช้ได้จริงว่าอาจารย์เอาไปใช้ได้จริงๆอย่างนี้ครับ
ครับ ครับผมแล้วนอกเหนือจากนั้นไม่นานเกินรอนะครับการก่อสร้างหอดูดาวกำลังจะเริ่มต้นขึ้น
ครับ
ตรงนี้จะสร้างประโยชน์ให้แก่นักศึกษายังไงบ้างครับ
สำหรับหอดูดาวเนี่ยจะเป็นที่พึ่งของภาคเหนือตอนล่างแทนที่จะต้องเข้ากรุงเทพไปดูหอดูดาวไปดูท้องฟ้าจำลองไม่ต้องไปเชียงใหม่ไม่ต้องไปกรุงเทพมาที่พิบูลสงครามนักเรียนตั้งแต่ประถมมัธยมต้นมัธยมปลายต่างๆเนี่ยสามารถมาใช้บริการได้แล้วเปิดบริการทุกวันนะเราคาดว่าจะเปิดในปี
ครับ
2567 ไปปลายปีก็น่าจะเสร็จสมบูรณ์ท้องฟ้าจำลองที่มีในมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามที่จะเปิดในปีหน้านั้นเนี่ย Amazing มากเลยมันสีสันไม่น่าจะคาดคิดมาก่อนเลยว่าท้องฟ้าเปล่าๆเนี่ยจะมีสีสันที่สวยงามขนาดนั้นก็เชิญนะครับเยี่ยมชมที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามได้เลย
ครับ ตอนนี้เรื่องของอาคารสถานที่ที่เรากำลังมีการก่อสร้างอาคารคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับตรงนี้จะมีความสนุกอะไรที่อยู่ภายในอาคารแห่งนี้บ้างครับ
สำหรับอาคารวิทยาศาสตร์ซึ่งมีความสูง 11 ชั้น
ครับ
นะจะเป็นศูนย์เครื่องมือที่ทันสมัย
ครับ
สามารถตรวจวิเคราะห์ต่างๆหาทางแก้ไขและหาทางป้องกันได้ด้วยเครื่องมือวิทยาศาสตร์ที่เรามีอยู่
ครับ
นะครับแล้วภายในอาคารนั้นก็มีสถานที่ entertain ต่างๆมากมาย
ครับ
นะมีลานอเนกประสงค์อันนี้ มีความพร้อมเลยนะนักศึกษาที่มาเรียนที่นี่ แม้ไม่อยู่คณะวิทย์นะฮะก็สามารถไปใช้บริการอาคารอเนกประสงค์ลานอเนกประสงค์ต่างๆ
ครับ
นะครับอันนี้คืออาคารวิทยาศาสตร์
ครับผมจากคณะวิทยาศาสตร์แล้วนะครับอาคารหลังใหม่ของคณะครุศาสตร์ที่จะย้ายเข้ามาในส่วนของทะเลแก้วจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกยังไงบ้างสำหรับอาคารคณะครุศาสตร์หลังใหม่ครับ
ครับ สำหรับอาคารคณะครุศาสตร์หลังใหม่ตอนนี้อยู่ในกระบวนการนะฮะเราค่อนข้างมั่นใจว่าจะได้ในงบประมาณปี 2567 ก็คือเดือนตุลาเนี้ย
ครับ
จะได้งบนี้มาอาคารคณะครุศาสตร์ครั้งนี้ที่เราขอไปนั้นจะเป็นพิเศษมากกว่าอาคารที่เราเคยมีมา
ครับ
เราไม่ใช้แค่การเรียนการสอน
ครับ
อาคารนี้จะเป็นอาคารที่เป็นศูนย์รวมในการสร้างนวัตกรรมเพราะว่าครุศาสตร์เขาจะเน้นเลยครูผู้สร้างนวัตกรสร้างคนที่จะไปสร้างนวัตกรรมอีกทีหนึ่ง
ครับ
อันนี้คือ concept ของคณะครุศาสตร์ถึงบอกว่าอาคารนี้ไม่ใช่เป็นแค่อาคารเรียนจะมีเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ที่ทันสมัยพร้อมที่จะพัฒนาและยกระดับคุณภาพของคุณครูทั้งภาคเหนือตอนล่าง
อืม
ถ้าผู้ปกครองที่จะส่งบุตรหลานมาเรียนที่นี่ก็คงอยากจะเห็นบุตรหลานของท่านน่ะเมื่ออยู่ในมหาลัยแล้วมีความปลอดภัย
ครับ
ความปลอดภัยอันแรกเลยก็คือที่พักที่ปลอดภัยเรามีหอพักในมหาวิทยาลัยนี้มีความจุประมาณ 1,900 คน
ครับ
ดังนั้นสามารถที่จะรองรับนักศึกษาชั้นปีที่ 1 ได้ ในมหาลัยเราเนี่ยไม่ต้องกลัวอดนะนักศึกษาสามารถมาซื้อเซเว่นเพราะเซเว่นเนี่ยเปิด
อืม
24 ชั่วโมง
ครับ
นะครับถ้าหากว่าจะโอนเงินโอนทองทำอะไรต่างๆในนี้ก็มีธนาคารอยู่เป็นธนาคารกรุงเทพก็อยู่ในนี้
ครับ
นะครับถ้าอยากจะว่ายน้ำก็มีสระว่ายน้ำรองรับแต่ถ้าพูดถึงการออกกำลังกายโดยทั่วๆไปนะการเดินการวิ่งนะทั้งรอบมหาลัยทั้งรอบในรอบนอกในสนามกีฬาก็มีอยู่ใกล้ๆกันตรงนั้นเนี่ยบริเวณสวนราชมังคลาตรงนั้นเป็นสถานที่ออกกำลังกายเป็นที่วิ่งที่เดินที่ขี่จักรยาน
ครับ
สวยงามมากนะก็ร่มรื่นด้วยนะครับ
ท้ายที่สุดตรงนี้อยากจะให้ท่านอธิการนะครับได้ฝากทิ้งท้ายสำหรับผู้ปกครองสำหรับนักศึกษาที่ติดตามรับชมอยู่ครับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามเรามีพื้นที่ที่เป็นสีเขียวมากมายนะครับแล้วเรามีรถไฟฟ้าบริการนะจากหอพักมาอาคารต่างๆนอกจากนี้นะมีรถจักรยานให้ด้วย
อืม
นะรถจักรยานจากหอพักเนี่ยจะจับจักรยานแล้วขี่ไปที่ไหนก็ได้ก็บริการให้ฟรี
และทั้งหมดนี้นะครับก็คือสิ่งอำนวยความสะดวกที่จะสร้างความสุขให้กับเราทุกคนภายในรั้วเขียวขาวมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามวันนี้นะครับทีมงานประชาสัมพันธ์ขอบพระคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับชมวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ